ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับท่านผู้ฟังในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยโลกตามเดิมสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาข้ออีกอันหนึง่งซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนา นั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความสงเคราะห์ลูกเมียให้เป็นสุขเมียควรสงเคราะห์ลูกลำเมียให้เป็นสุขโอ้โห,โหเอ็ความจริงการมีลูกการมีเมียนี่เวลานี้ใครเขามีหน้าที่ยังไงก็ไม่ทราบท่านบอกว่าถ้าชาวโลก ที่จะมีความเป็นสุขจริงๆก็ควรอย่าห่วงลูกคนรอย่าห่วงเมียที่อยู่ข้างหลังอย่ถือว่าเมียที่เราหามาแล้วเขาก็มีความสามารถบางทีเขาก็มีเงินดาวเงินเดือนบางคนสามีเป็นชั้นโทแต่พันยาเป็นชั้นเอกแล้วบางคน สามีเป็นแค่รองอธิบดีแต่พัญญาเป็นรัฐมนตรีแต่ในเมื่อเขามีฐานะดีอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะห่วงเรือว่าพ่อเป็นสิบเอกแต่ว่าลูกเป็นร้อยเอกเราคิดว่าลูกดีแล้วพ่อไม่ควรจะห่วงถูกหรือไม่ถูกแต่ถ้าว่าถ้าูพูด คิดว่าพระพุทธเจ้าท่านคขาบอกว่าไม่ถูกความห่วงในที่นี้ไม่ได้หมายความมาห่วงในฐานะที่ต่างคนต่างหาไม่ได้ให้มีความห่วงใยกันในฐานะที่มีความสุขหรือความทุกข์ถ้าเรามีพัญญาพัญญาต้องการความอบอุ่นจากสามีสังเกต เคยได้รับฟังอยู่เสมอว่าท่านพัญญาที่มีทรัพย์สินมากๆแต่ว่าเกิดความระทมใจเจ้าสามีที่มีความไม่มีความห่องใหญ่นี่มีเยอะเคยรู้จักหลายๆท่านไม่ใช่ท่านเดียวมีเงินนับร้อยล้านแต่เขาอาจจะมีถึงพันล้านก็ได้แต่ถ้าว่าสามีไปมีเมียมากเขา ไม่ใช่มีเมียน้อยถ้ามีเมียน้อยก็ดีพัญญามีความสุขต้องมีคนเดียวต้องมาเอิญสาม,มีถ้าเป็นคนมีเมตตาดีเห็นหญิงอื่นไร้คู่ครองเกรงว่าจะหงอยจะเหงาเธอเลยตั้งท่าเป็นคนมีเมตตาไปเอาหญิงอื่นมาเป็นพัญญาใหม่ ราว่าเงินในบ้านนับร้อยล้านไม่ได้เป็นเครื่องบรรุงใจให้มีความสุขสำหรับพัญญาเลยเป็นอนันว่าท่านมีแต่ความทุกข์มีแต่ความระทมบางรายสามีส่งเดือนเงินให้ใช้เดือนละต้องหกเจ็ดหมื่นต 70, แต่ถ้าว่าสามีไปมีเมียเล็กๆไปหลายคน ไปดูคนปบระเพทนี้คิดว่าจะมีความสุขท so ่านก็เลยเอาเงินหกเจ็ดหมื่นนำมานั่งเล่นไพ่แก้กลุ่มมาได้นสะสมเอาไว้ถามว่าทำไมยิงทันยางงั้นท่านก็บอกว่ามันกลุ่มถามว่ากลุ่มตอนไหนลุ่มที่ตอนที่สามมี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 เมียมากไม่ใช่มีเมียน้อยดูเธอไอ้ที่ขึ้นชื่อว่าฐานะความเป็นอยู่ถึงแม้ว่าจะมั่งคั่งสมบูรณ์ ที่พูดมาเมื่อสักครู่ว่าสามีเป็นชั้นโทพัญญาเป็นชั้นเอกมีเงินเดือนมากกว่าหรือว่าสามีเป็นรองอธิบดีพัญญาเป็นรัฐมนตรีมีเงินเดือนมากกว่ามีรายได้พิเศษมากกว่าก็จงอย่าคิดว่าเขามีความสุขความสุขที่พัญญาต้องการก็คือความอบอุ่นในครอบครัวสำหรับบุตรละธิดาก็เหมือนกัน ก็ต้องการความอบอุ่นความเอาใจใส่ของบินดาเป็นสําคัญเพราะว่าเป็นพ่อบ้านถ้าเรามาพูดกันทังคนธรรมดาคนที่เขารักลูกรักเมียต้องการให้ลูกเมียมีความสุขเขาก็จะต้องเป็นอย่างนี้คือหนึ่งไม่เป็นคนโหดร้ายไม่ใช่คนดุ ไปก่อเรื่องกับชาวบ้านชาวเมืองเขาให้สร้างความเดือดร้อนเสียทรัพย์เสียสินเสียสุขภาพของร่างกายเพราะถูกทาร้ายมาหรือถ้าไปทําร้ายเขาก็มีเรื่องมีราวต้องเสียเงินเสียทองเข้าคู่เข้า,ขาตารางอย่างนี้ลูกเมียม,มีความทุกข์ถ้าหากว่าสามีเป็นคนขี้รักขี้ขโม,มย พคดโกงเขาชาวบ้านเขาก็เกลียดตำหน้าทั้งสองอย่างในชาวบ้านเขากเกลียดเท่านั้นแหละเธอจับได้มีโทษตดคุกติดตารางก่อนจะตดคุกติดตารางก็ต้องสู้คดีกัน <c oughs> สร้างความหวัน่นความสะท้านสูญเสียทรัพย์สินที่พึงบำงุงลูกบำุงเมีย ไปเสียให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ผู้รับเจ้าหน้าที่นี่ก็หมายถึงว่จะเพาะเจ้าหน้าที่ที่รับเจ้าที่ที่ไม่รับไม่เกี่ยวและไม่แค่นั้นก็เสียแกท่านนายบรทุกผูพแกแกต่างความสูญเสียทั้งหลายเหล่านี้ถ้าจะมาเลี้ยงลกูกเลี้ยงเมียมันก็จะมีความสุขตัวเองก็ไม่มีความทุกข์นี่เขาต้องเล่นอย่างนี้คนรักลูกรักเมีย แล้วใยการที่สามคนรักลูกรักเมียเราก็ต้องมีเมียน้อยอย่าไปมีเมียมากกอว่ามีเมียน้อยก็คือมีแต่เมียคนเดียวไม่มีเมียอื่นเดี๋ยวไม่ต้องมีแถมไม่ต้องมีเมียเก็บไม่ต้องไปเห็นใจคนอื่น พราะว่าก่อนที่เราจะแต่งงานกันเราได้ให้สัญญากนันแล้วว่าเราจะรักกันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะประครับประคองกันให้มีความสุขถ้าเราไปมีเมียม,มาเข้าบางทีข้าวมันไม่ก็จะมีกินเหมือนกันพ่อไรไปบ้านโนนบานโนนเขาโมาโหว,ว่าเป็นคนเจ้าชาาาานนานนู้เขาบอกข้าวหมดแล้วมาบันนีบันนีเขาบอกข้าวหมดแล้ว เราเป็นคนมีบ้านหลายบ้านเป็นคนมีเมียหลายเมียก็เ,เลยต้องกลเป็นคนโสดไปข้าวบ้านน้อยก็ไม่ได้ข้าวบ้านนี้ก็ไม่ได้มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึง่งในอดีตท่านเป็นคนมีเมียมากเมียประจําก็มากเมียพิเศษก็มากแต่ว่าในการบางครั้งท่านก็เป็นคนไร้เมียเหมือนกัน ท่านเว้นจากเมียพิเศษจะต้องการเข้าไปหาเมียรประจำเมียรประจำท่านโมโหท่านก็นเลยใส่กลอนบ้านไม่ยอมให้เขาเรียกเท่าไรเท่าไรเมียก็ไม่เปิดกลอนให้เป็นอันว่าท่านวันนั้นท่านก็ต้องนอนตากอยู่ไม่มีม้งจะกลางจะต้องใช้อากาศเป็นที่รักใช้ความหนาวเป็นเครื่องประคับประคองมีความช้ำใจมันก็เกิดหม่กัน ฉะนั้นแต่เราห่วงบทพัญญาของท่านก็จงเป็นคนมีเมียน้อยอย่ามีเมียมากมีการใช้ศัพท์ของคนพูดนี่มันจะขวางใจขวางหูชาวบ,บ้านมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ขอพูดตามความเป็นจริงคนมีเมียหลายคนบอกว่ามีเมียน้อยมันนี้ที่ไหน จำนวนมันมากขึ้นบอกว่าน้อยนี่มันไม่ถูกใช้ภาษาภาษาไทยกันไม่ถูกนี่ว่าใครเขาเปล่าเนี่ยเขาใช้กันมาทั้งโลกแต่เจ้าคนคนนี้มันบอกว่าเขาใช้ไม่ถูกใครเป็นคนไม่ถูกก็นั่งพิจรารณาขันเราเองก็แล้วกันพูดกันตามภาษาวยากรณ์ หรือคนที่มีความห่วงลูกห่วงเมียก็ต้องมีคนมีวาจาเป็นสัจจะอย่ยาโกหกลูกอยาก่าโกหกเมียเสองมีวาจาอ่อนหวานชุ่มชื่นผููได้รับความชื่นใจมีอะไรเป็นที่ผิดพ้องหมองใจลูกทำผิดเมียทำผิดก็เติบตัก,ตกเตือนด้วยความหวังดีใช้วาจาดีๆพูดกันฟังง่าย แล้วก็อย่าพูดวาจาเป็นเครื่องเสียดแทงใจให้เกิดความแตกร้าระหว่างกันและกันอย่าใช้วาจาเป็นที่สะเทือนใจกันอย่างนี้ดีไหมแล้วถ้าเราห่วงลูกห่วงเมียก็อย่าเอาเงินไปแจกเจ้าของสุราอย่าเมา ทรย์สินเรื่องหลายเหล่านั้นที่เราไปซื้อมากินข้าเมื่อเมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างลงเมาสิอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเล็กเรื่องคุกเรื่องตารางในมันเล็กไปหมดหมายความว่าฉันมีอำนาจที่จะเข้าคุกเข้าตารางมาอไรก็ได้ดีไม่ดีแขนขาที่มีไว้ใช้เป็นประโยชน์ฉันจะให้คนอื่นตัดเส้ขาดมาไรก็ได ชีวิตที่ควรจะทรงต่อไปก็สามารถที่จะพรีตายเสียมาอะไรก็ได้เพราะความหมานี่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์แ้าการอย่างนั้นเกิดขึ้นลูกเรามียจะความมีความสุขแล้ว่ามีความทุกข์รายการที่สองถ้าเกิดเรื่องเกิดราวก็ต้องเสียเงินเสียทองเป็นกรณีพิเศษ ก็เอาเงินที่มีไว้สําหรับบำรุงลูกบำรุงเมียบำรุงตัวไปเสียแก่คนอื่นเขาทํางานมาเกือบตายไปเสียเงินในเขาเพราะความเมาเป็นสาคัญดำเนิการต่อไปถ้าไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรกินดีดื่มดีดื่มดื่มประเภทชั้นดีหรือว่ากินแล้วก็นอนไม่มีเรื่องไม่มีราวไม่ไปพักไม่ไปผ่อนไม่ไปอาบไปอบไปนวดไม่เป็นคนขี้เมื่อยไม่เป็นคนขี้ร้อน กินแล้วก็กลับบ้านจะรู้สึกว่าคนประเภทนี้นั่งกินดีเมาดีแต่อย่าลืมว่าเองเงินที่เสียไปข้าสุรามรา่ไรนี่วันละเท่าไหร่ตั้งบัญชีเขไว้ปีหนึ่งสามหหวันมันเท่าไหร่สิบปีเท่าไหร่ยี่สิบปีเท่าไหร่สามสิบปีเท่าไหร่กินมากี่ปีตั้งงบเขไว้ เงินจำนวนนี้ถ้าเราไม่จับเราจะนำมาจับจ่อยจ่ายใช้สอยอย่างอื่นเป็นการบำร,รุงความสุขภายในเราจะมีความสบ,บายมากขึ้นหรือว,ว่าเราจะลำบากมากลงเพราะเงินจำนวนทั้งหลายเหล่านั้นที่เราไม่จ่ายในการดื่มสุราเมรไรจะกลับมาใช้ในบ้านมีคนก็จาะามาคนหนึ่งเธอเป็นเด็กเป็นนายทหาร เป็นลูกสิษย์มาน,นานสมัยหนึ่งเธอดื่มสุราเมีไรเกือบเกือบจะต้องถูกไล่จากผู้บังคับบัญชาเธอเลยไปขอร้องผู้บังคับบัญชาว่าเรื่องเขาวินัยก็เป็นเรื่องเขาวินัยแต่ว่าอย่าเพิ่งให้ออกเลยเอาแต่เพียงลงโทษไม่ซึ่งอันเดือนก็ขอหรือกักบ,บริเวณจะขังก็ได้ แต่ก็ให้สัญญากันไว้ว่าถ้าเมาต่อไปแล้วก็ขอให้ไล่จากงานทันทีเพราะนั้นว่าเธอก็ยอมรับพวกว่าขรับ,บัญชาก็ก็อนุโลมตามแต่ว่าโทษของเธอนั้นมันก็ไม่ถึงกับมากมายเกินพอดีนักแต่เขาเห็นว่าเธอเมาขนาดที่เป็นนายทหารนี่ต้องเป็นหนี้ในสิ์นี่มันก็แยกกันอยู่แล้ว เสียศักดิ์ศรีคนนายทหารลูกเมียก็เต็มไปด้วยความลำบากหลังจากนั้นเธอเริ่มเลิกดื่มสุราเมรัยมาหนึงปีผู้พูดไปพบเธอเข้าเธอก็อวยความดีเธอบอกว่าเลิกดื่มสุราสิปีเดียวมีวิทยุให้ลูกฟัง มีโทรทัศน์ให้ลูกดูนี่สินเนี่ยเคยปรากฏมีก็ไม่เคยมีมีความอยู่เป็นสุขสบายยังได้ย้อนถามเธอไปว่าเวลานี้รู้สึกตัวไร้อย่างว่าเป็นคนน้มันดีกว่าเป็นสัตว์ติรฉันเธอก็ก้มลงกรบาบบอกดีจริงๆครับผมขอ,อยอมรับ ว่าคำตักเตือนเดิมที่ตักเตือนไว้นะันมีประโยชน์ที่มันเป็นโทษกับพระผมฝ่าฝืนต่อแต่นี้ไปตลอดชีวิตจะไม่ขอดื่มสุราเมไรไยต่อไปก็ขอโมทนาก็เลยโมทนาให้เธอและคนที่มีความห่วงลูกห่วงเมียไปให้เป็นสุขก็ต้องประกอบก็ได้เมตตาความรักใจรักลูกรักเมียเป็นปกติ กุลนามมีจิตคิดสงสารตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์ทุกอย่างเท่าที่ความสามารถจะมีได้ให้เธอมีความสุขกันและอารมณ์อิริศยา,าทัานก็ต้องไม่มีในจิตมีความรู้สึกในคิดว่าลูกหรือเมียถ้าเขายังมีงานมีการมีศักดิ์ศรีใหญ่มากเท่าไรเราจะดีใจกับเธอไม่ิชฉาอิารียาเธอ แล้วก็อย่าทิ้งความละเอียงเที่ยธงทมส่บระการคือไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความโกรธไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัวใ้การลำเอียงสิบระการนี้ไม่แนะนําอาจจะเพียงว่าตั้งใจให้มันตรงเท่านั้นองสมเด็จพระิชิตามานที่สอนที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าอย่างนี้ ท่านเห็นไม่ยังว่ามันเป็นความดีหรือไม่ดีควรจะรับปฏิบัติตามหรือไม่ในข้อต่อไปองค์สมเด็จไระจอมไตรกล่าวว่าจงอย่าทำการงานให้ข้างค้างมายนึงว่าการงานทุกอย่างที่เราไปทำเนี่ยอย่าปล่อยให้การงานมันค้างมีอะไรทำให้หมดที่ผู้บังคับบัญชากำหนดให้ทำ พยายามทำดิแต่ก็เต็มความสามารถมีฉันทะคือความพอใจในกายงานกายงานในหน้าที่มันจะมากปัญญาน้อยอยังไงก็ตามทีไม่ทิ้งกายงานให้ค้างรับคําสั่งให้ทําเท่าไหร่ทำหมดเท่านั้นฉันทะวิริยะมีความเพียรบากบันถึงแม้ว่ามันจะหนักัะเคียงไหก็ตามที จะยากจะลำบากเท่าไรก็ตามทีก็คิดว่าการงานประเภทนี้นั่นแหละที่จะช่วยให้เรามีความสุขผลที่เราจะได้มาเป็นเงินเป็นทองก็เพราะอาศัยการงานจะเป็นขลชการจะเป็นพ่อค้าจะเป็นลูกจ้างจะเป็นชาวไร่ชนาก็ตามงานอันใดที่คนจะทําเสร็จในวันนั้นที่กําหนดไว้ต้องทําให้เสร็จตามนั้นนี่ประการหนึ่ง จิตะสนใจสักไฟในกิจการงานนั้นคิดไว้เสมอว่าการงานประเภทนี้เราจะต้องทําด้วยดีไม่ยอมละทิ้งในการงานมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณากิจกรที่จะปฏิบัติงานทุกอย่างจะเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าก็หา,า,า,าบนดีจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ตาม ก่อนที่จะทําทงานประเภทนั้นลงไปต้องใช้ปัญญาช่วยพิจารณาดูเสียก่อนว่าไอการงานที่เราจะลงมือทําไปเนี่ยมันถูกแล้วมันผิดมันมีผลดีแล้วมีผลร้ายมีผลดีมากแล้วมีผลดีน้อยเราเลือกเอาด้านมีผลดีมากด้านมีผลดีแล้วก็ต้องเลือกเอาดีมากไม่ใช่ดีน้อย ถ้าทุกคนปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาคแนะนำมาอย่างนี้ท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วหรือยังโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ในขั้นต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าควรให้หน่ง แล้วก็ควรประพฤติธรรมหนึ่งคำว่าควรให้นี่หมายความว่าต่างคนต่างมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันถ้าใครเขาขัดข้องอะไรใครข้องในวัตถุเราก็ทรงเคาะเกื้อกูลกันในวัตถุถ้าวัตถุเราไม่มีจะให้เราก็ให้คําแนะนำไม่ว,ว่าให้แรงงาน ถ้าต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ในโลกนั้นโลกนี้จะมีความสุขแล้วก็มีหรือว่ามีความทุกข์นั่งคิดจะให้โดยดีต่างคนต่างให้กันใครขัดสนจนยากใครข้องได้อะไรก็ตามเรามีเราไม่ยังเกียดเต็มใจให้พร้อมใจให้ ต่างคนต่างให้ในคนผู้ให้ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะมานั่งรับความช่วยเหลือเขาตลอดเวลาก่ต่างคนต่างสงเคราะห์ต่างคนต่างช่วยเหลือต่างคนต่างเกืือกูลซึ่งกันและกันเขาขาดเกลือเราให้เกลือเขาเราขาดพริกเขาให้พริกเราเขาขาดน้ําเราให้น้ําเขาขาดข้าวเขาให้ข้าวต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน โลกนี้มีความสุขแล้วมีความทุกข์และตั้งกล่าวว่าต่างคนต่างจงประพฤติธรธรมทมแปลว่าความดีส่วนใดก็ตามที่กฎระเบียบบังคับวางไว้พระบระเพณีมีอยู่เราปฏิบัติตามนั้นทุกอย่างการเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีมีแต่การเกือ้อกูลซึ่งกันและกัน มีแต่ความรักความสงสารเส้นกันแลกกันไม่มีความอิจฉาดรืิยาซเส้นกันแลกกันต่างคนต่างยอมรับนับถือสิทธิเส่งกันแลกกันถ้าทำได้อย่างนี้นั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์เนื้อข้อต่อไปท่านกล่าวว่าจงสงเคราะห์ญาติทั้งหลายให้มีความสุข นี่คำว่าญ,ญาติในที่นี้เราจะถือวงคแบคบเกินไปมันก็ไม่ถูกญาติสืบสายได้ก,กลนก็ดีญาดร่วมประเทศก็ดีญาติร่วมโลกก็ดีเอว่วเป็นญาติเหมือนกันมีฐานะเท่ากันหรือว่าเป็นต่างคนต่างเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันถ้าเราสามารถจะเกื้อกูลกันได้ต่างคนต่างสงเคราะห์ ไม่ใช่สงเคราะห์คนเดียว <c oughs> ต่างคนต่างให้ต่างคนต่างสงเคราะห์กันเอเรื่องที่จะต้องมาตั้งจัดสรรให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งและกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาเป็นนายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายในโลกที่คนทั้งหลายได้ทั้งหมดเอามาแบ่งปันกันมันก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีเจ้าไม่ต้องมีนาย <c oughs> เมื่อคนทุกคนเก็กลูนเสื่งกันอะไรกันอย่างนี้ทั้งหมดทั้งโลกโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์พระน่งกล่าวต่อไปว่าการกระทําทุกอย่างต้องไม่มีโทษคือไม่ทํางานที่มันมีโทษก็ได้แต่ทางานที่ฝ่าฝืนกฎหมายฝ่ฟาฝืนระเบียบฝ่ฟาฝืนประเพณีนิยม ถ้าการกระทำอย่างนั้นมันฝ่าฝืนเราไม่ทำมันมีโทษคำว่าโทษก็หมายถึงสร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับใจของเรากฎหมายวางไว้อย่างไงกฎข้อบังคับของหมู่คณะวางไว้อย่างไรประเพณีนิยมวางไว้อย่างไงเราทำอย่างนั้นทุกอย่างทุกคนต่างคนต่างทำเหมือนกันอย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ต้อกคิด และต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าจงงดเว้นจากการทําบาปคําว่าบาปแปลว่าความชั่วอะไรเราที่เป็นความชั่วสิ่งอะไรที่เราไม่ต้องการบ้างหนึ่งการทําลายร่างร่างกายเราสองการประหัตประหารชีวิตของเราเป็นข้อเดียวกันอันดับที่สอง คือว่าทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งไปรายการที่สามคนรักเราไม่ต้องการให้เขามาแย่งรายการที่สี่วาจาไม่จริงเราไม่ต้องการรับฟังวาจาหยาบเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่สร้างความแตกร้าวสิ่งขััน,นเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจเราไม่ต้องการรับฟัง แล้วก็ห้าการสร้างทำลายสติสมัมปชัญญะให้หมดไป <c oughs> เป็นคนไร้สติสมัมปชัญญะเราไม่ต้องการมีเราต้องการอย่างเดียวคือรักสิ่งกันอะกันสงสารสิ่งกันอะกันไม่ใช้ิศยาสิ่งกันอะกันเราก็ต้องเว้นส่วนที่มันโชว่วเสียสิ่งที่เราไม่ชอบที่กล่าวมาเมื่อกี้ทั้งหมดทั่นแหละมันเป็นบาปคือความชั่วเราเว้นซะ แล้วก็ทำความดีในด้านความรักความสงสารความเมตตาปราณีสิ่งกัอและกันถ้าทุกคนทำเว้นจากความชั่วประพฤตความดีตามนั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ <c oughs> และข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไทยกล่าวว่าจงสำรวมคือว่าเระมะามตะวาังเว้นจากการดื่มน้ำเมา เพราะว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี่ท่านพูดง่ายๆความจริงเรื่องน้ำเมานี่ก็พูดมาแล้วไม่ต้องทิมบายถ้าคนทุกคนในโลกนี้ไม่ดื่มน้ำเมาเสร็จแล้วโลกมันจะตั้งอยู่ได้ไหมไม่ต้องไปห่วงพ่อค้าที่เขาขายน้ำเมาถ้าหากว่าเขาไม่ขายเราไม่ดื่มเขาก็หากินทางอื่นได้ และบริการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมใจกล่าวว่าจงไม่ตั้งอยู่ในความประมาทข้อนี้เอาเก็บไว้พูดกันวันหน้าก็าแล้วกันเพราะว่าวันนี้มองดูเวลาบรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลายเวลามันหมดเชนแล้วพูดต่อไปไม่ไหวก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้ฟัง้ท่ังทุกท่านสวัสดี